หลังจากที่เราเข้าด้ามเสร็จนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับ อารมณ์ธรรมชาตินะครับ เป็นด้ามหวายนะครับ เป็นด้ามหวายใหญ่นะครับ เข้ากันด้วยคลั่งนะครับ เข้ากันด้วยคลั่ง จริงๆแล้ว ในการเข้ากันเนี่ยนะครับ ผมจะชอบคลั่งนะครับ ผมจะชอบคลั่งมากกว่ากาวอีพ็อกซี่นะครับ คุณสมบัติของคลั่งก็คือ มันสามารถที่จะติดเหล็ก ที่มีเขม่านะครับ ที่มีคราบเขม่าเข้ากับ พื้นผิวของไม้ที่มีถ่านมีเขม่าเนี่ยได้ดีนะครับ ซึ่งคุณสมบัติเนี่ยนะครับ มันจะไม่มีในกาวนะครับ มันจะไม่มีในกาวแต่มันจะมีในคลั่งนะครับ เป็นคุณสมบัติพิเศษนะครับ ถ้าหากเรา ดูใน กาวต่างๆเนี่ยนะครับ เขาจะมีข้อห้ามเลยว่า พื้นผิวห้ามมันนะครับ ห้ามมีคราบน้ำมัน ห้ามมีฝุ่นผง ต้องสะอาดนะครับ พื้นผิวต้องสะอาดถึงจะสามารถติด ได้คุณสมบัติของกาวสูงสุดนะครับ แต่ ไม่ใช่คลั่งนะครับ เพราะว่าคลั่งเราลองนึกภาพนะครับ ถ้าสมัยโบราณเนี่ย เวลาจะเข้าด้ามมีดเนี่ยอย่างสมมติใช้ทำด้ามมีดใช่ไหมครับส่วนมากจะไปหาไม้ที่มีรูนะครับ เพราะสมัยก่อนไม่ค่อยมีสว่านนะครับ หาไม้ที่มีรูพวกไม้ไผ่นั่นแหละ เสร็จแล้วก็เผากันมีดเนี่ย ให้แดงๆแล้วก็เสียบเข้าไป เสร็จแล้วก็เอาข้างเติม เอาข้างเติมแล้วก็เข้าข้างไปเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการเผาไหม้มันจะต้องเกิดถ่านเกิดเขม่าวควันนะครับ และทีนี้ข้างเนี่ยมันสามารถติดอยู่นะครับ มันสามารถติดอยู่ และใช้ถ้าเข้าถูกวิธีนะครับ มันก็ใช้ได้นานเหมือนกันนะครับ ใช้ได้นานเหมือนกันกว่ามันจะหลุดนะครับ พอมันจะหลุดพอมันเริ่มคลอน แล้วก็ให้ความร้อนตรงบริเวณ ตรงนี้นะครับ ให้ความร้อนตรงนี้เพื่อที่จะให้ข้างละลายแล้วก็ถอดออกมา เติมข้างใหม่ใส่เข้าไปใหม่นะครับแล้วก็ใช้ได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ค่อยเห็น มีดในสมัยโบราณนี่มีหมุดยึดนะครับ เราจึงไม่ค่อยเห็น จะไม่มีหมุดยึดนะครับ ไม่มีหมุดยึดกันตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเวลามันคลอนเนี่ย มันจะสามารถถอดออกง่ายนะครับ ถอดออกง่าย แล้วทีนี้ก็ใส่เข้าไปใหม่ ด้ามก็ไม่แตกนะครับ ด้ามไม่แตกไม่ต้องทำด้ามใหม่นะครับ ด้ามเดียวเนี่ยถ้าไม่แตกเนี่ยสามารถใช้ได้ยาวเลยนะครับ ด้วยน้ำหนักด้วย balance หลังจากที่เข้าด้ามเสร็จนะครับ เรามาลองฟันไม้ใหญ่ดูนะครับ พื้นฐานอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในมีดที่มีใบ ลักษณะค่อนข้างปกติก็คือไม่บางจนเกินไปนะครับ ไม่บางจนเกินไปแล้วก็ไม่ หน้าแคบจนถึงคล้ายๆดาบคล้ายๆปลาลังหวดนะครับ ถ้าหน้าใหญ่หน่อยนะครับ ก็สามารถที่จะฟันไม้ ที่มีขนาดเท่ากับ ความยาวของคมได้เป็นอย่างต่ำนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ลองฟันดูนะครับว่าอารมณ์สั้นๆหนาๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ เล็กกว่าหน้าคมนิดนึงนะครับ เล็กกว่าหน้าคม ก็อาจจะประมาณเล็กกว่าหน้าคมประมาณเกือบ2 นิ้วนะครับ เรามาลองฟัน มาดูอารมณ์มันนะครับ ผมจะฟันด้วยปากแคบๆนะครับ ฟันด้วยปากแคบๆจะไม่ฟันปากกว้างนะครับ การฟันปากแคบๆเนี่ยเราก็จะเห็นการทำงานของคมที่ชัดเจนนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเป็นไม้กระถินหมาดนะครับ เป็นไม้กระถินหมาดไม่ถึงกับดิบไม่ถึงกับแห้งนะครับ หมาดๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่คือการทดสอบ มีด เหล็กนะครับเหล็กตลับลูกปืนนะครับ